ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตเป็นภาคแรกที่ผมไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับและต้องบอกว่าไปด้วยความตั้งใจเลยนำพามาซึ่งการปักหมุดให้ตัวเองว่าต้องไปดูในโรงให้ได้แล้วก็ต้องไปดูตั้งแต่วันแรกที่เข้าฉายด้วยประกอบกับก่อนหน้านี้ผมเพิ่งดูภาคการสั่งสอนของเสาหลักจบไปไม่นานแล้วมันจบได้แบบค้างคาใจมากๆอ่ะงั้นผมจัด day หนึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบหลังจากดูไปเกินครึ่งเรื่องก็คือผมเข้าใจผิดไปเองว่าดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตฉบับนี้จะเป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดที่เราติดตามมานานหลายปีแต่ทว่ามันไม่จบนะสิครับอันนี้จะเป็นแค่ part หนึ่งเท่านั้น แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเหลือเนื้อหาอีกเยอะไหม เพราะว่าผมตั้งใจไม่อ่านมังงะ เรื่องที่จะรอดูเป็นอนิเมะด้วยเหตุผลเดียวกับตอนที่ตัดสินใจทำแบบนี้กับ Attack on Titan คืออยากดูแบบไม่รู้เรื่องไปก่อน คิดว่าน่าจะดื่มด่ำกับเนื้อหาได้มากที่สุด และดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตก็ทำให้ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆ คำถามที่สองหลังดูจบก็คือทีมสร้างจะเอาไปสานต่อเป็นทีวีซีรีส์ในส่วนของเนื้อหาที่เหลือ หรือว่าจะทำออกมาเป็น The Movie Part สอง เท่าที่ผมค้นหาข้อมูลในตอนนี้ยังไม่เจอนะ แต่เดาว่าเขาน่าจะทำแบบเดียวกับ The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ที่จะเอาไปฉายในสตรีมมิ่งด้วย โดยอาจจะเพิ่มซีนพิเศษเข้าไปครับ แล้วก็ทำ part สองมาฉายในโรงภาพยนตร์ ซึ่งย้ำนะครับว่าอันนี้ผมเดานะ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมมีข้อมูลเสริมใดๆก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยน คอมเมนต์มาแบ่งปันกันนะครับ ทีนี้รีวิวแบบไม่ spoil ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขต part หนึ่งสำหรับผมถือว่าสนุกมาก สนุกตั้งแต่นาทีแรกยาวไปจนถึงช่วงประมาณชั่วโมงครึ่ง ผมตัดสินใจถูกที่ไม่อ่านไปก่อนเพราะมันเพลินมากครับ หลายซีนบีบหัวใจเราและต้องลุ้นแบบหนักๆให้กลุ่มตัวเอกสู้ให้ได้ ในขณะที่งานแอนิเมชันก็ถือว่าเป็นบุญตาที่เราได้เห็นหลายซีนที่สวยงามตระการตามากๆ คุ้มค่าเงินทุกบาทที่เข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ครับเกี่ยวกับงานภาพผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงคิดเหมือนกันว่ามันดีงามเหลือเกิน แต่อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ภาพนั้นไปที่สุดและเราไม่ชมไม่ได้เลยก็คือเสียงเพลงประกอบครับ เสียงเพลงจะทำหน้าที่สร้างอารมณ์ให้กับคนดู ซึ่งทีมเพลงก็จัดบทบรรเลงที่ส่งเสริมสถานการณ์ในเรื่องได้ดีมาก และเป็นแรงขับให้กับคนดูอินไปกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้อย่างยอดเยี่ยม องค์ประกอบที่สามสำหรับแฟนๆชาวไทยก็คือทีมนักพากย์มืออาชีพที่มาให้เสียงพากย์ด้วยเสียงที่เราต่างคุ้นเคยครับสำหรับผมคือไร้ที่ติพูดง่ายๆก็คือถ้าปราสาทไร้ขอบเขตคือฉากการต่อสู้ที่รวมเอาเสาหลักกับอสูรข้างขึ้นมาไว้ด้วยกันฉันใด ทีมพากย์ภาษาไทยก็เป็นการรวมยอดนักพากย์ที่เป็นตัวแทนของเสาหลักกับอสูรข้างขึ้นเอาไว้ด้วยกันฉันนั้น เกี่ยวกับข้อสังเกตสำหรับผมก็จะมีแค่สามเรื่องนะครับ เรื่องแรกบอกคุณผู้ชมไปแล้วก็คือมันยังไม่ใช่ภาคจบ ยังมีเรื่องราวที่เราจะต้องไปตามต่อในภาคต่อๆไป เรื่องที่สองก็คือวิธีการลำดับเรื่องกับอารมณ์ของคนดูที่จะมีอาการพีคขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะร่วงลงมาระดับหนึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายทว่ามันก็ยังเป็นสิ่งที่เข้าใจได้อยู่นะครับและข้อสังเกตสุดท้ายก็คือการเป็นภาพยนตร์ภาคต่อ มันทำให้คนดูที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรมาก่อน จะต้องกลับไปดูเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้น เพราะเนื้อหาในหนังจะไม่ได้ทบทวนให้เรานะครับ จะมีพูดถึงบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าไม่เคยดูหรือว่าอ่านมาเลยก็จะไม่เข้าใจแน่ๆ เอาละครับสำหรับรีวิวแบบไม่สปอยจะจบลงตรงนี้ เนื้อหาต่อไปจะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องด้วยบางส่วน ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ดูก็กดหยุดไว้เท่านี้นะครับ
力を合わせるぞ。行くぞ、鎌の少年。はい。炎の呼吸。人神神楽。心を燃やせ。
ありがとうございます。
ฉากจบดาบพิฆาตอสูรภาคการสั่งสอนของเสาหลักจะเป็นสถานการณ์ที่พีคมากๆมันคือการวางแผนอย่างแยบยลของนายท่านที่รู้ว่ามุซันจะตามหาที่ซ่อนตัวของหน่วยพิฆาตอสูรจนเจอและเข้าถึงตัวเขาได้ในที่สุดอุบุยาชิกิคางายะจึงตั้งใจจะรั้งตัวมุซันไว้ให้ได้นานเท่าที่จะมากได้นานพอจนกว่าจะรุ่งเช้าเพื่อใช้แสงอาทิตย์ทำลายศัตรูเพราะเขาคาดการไว้แล้วว่าการสังหารมุซันตัดคออย่างเดียวไม่น่าจะเพียงพอแน่ๆอย่างไรก็ตามนะครับมุซันก็โต้กลับด้วยการส่งหน่วยพิฆาตอสูรทุกคนไปยังปราสาทไร้ขอบเขตซึ่งปราสาทไร้ขอบเขตนั้นตั้งอยู่ใน Pocket Dimension ซึ่งเป็นที่ตั้งของฐานบัญชาการของมุซันภายในเป็นโครงสร้างอาคารที่ซับซ้อนและก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาในขณะที่อสูรข้างขึ้นกับเหล่าอสูรจำนวนมากก็เตรียมพร้อมจัดการศัตรูสภาพของกลุ่มตัวเอกก็เลยเหมือนถูกแก้เกมด้วยกับดักซ้อนกับดักอีกทีนึงบรรยากาศภายในเรื่องจึงมีความกดดันมากขึ้นแบบทวีคูณซึ่งผมชอบเรื่องราวสไตล์นี้มากครับ นักล่าอสูรจะถูกจับแยกจากกันและเริ่มต่อสู้กับอสูรที่แข็งแกร่งจำนวนมากในขณะที่พวกเขาออกตามหามุซันบนเงื่อนไขที่ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าถ้าสังหารมุซันได้อสูรทั้งหมดก็จะถูกกำจัดแต่ความยากในการทำภารกิจนี้ให้สำเร็จก็จัดว่าเป็นความยากระดับสูงสุด โครงสร้างในการเล่าเรื่องจะเป็นการแบ่งเล่านะครับซึ่งก็จะมีด้วยกันสามส่วนหลักๆได้แก่หนึ่งการปะทะกันระหว่างโคโจชิโนบุเผชิญหน้ากับโดมะอสูรข้างขึ้นลำดับที่สองผู้ที่เคยสังหารคานาเอะพี่สาวของเธอครับสองคือการหวนกลับมาเจอกันระหว่างอางาซึมะเซนอิสึกับไคกาคุอดีตรุ่นพี่ของเขาและสุดท้ายก็คือศึกการวัดพลังกันระหว่างทันจิโร่และกิยูที่จะเข้าต่อสู้กับอาคาสะอสูรข้างขึ้นลำดับที่สามซึ่งมีปมขัดแย้งกันมาแล้วตั้งแต่ที่หมอนี่เป็นคนสังหารเรนโงคุเคียวจูโร่วิธีการเล่าเรื่องก็จะยังใช้ขนบเดิมนะครับคือการเล่าฉากสู้ปัจจุบันสลับกับการเล่าย้อนอดีตของตัวละครสำคัญของฉากนั้นๆซึ่งแฟนๆดาบพิฆาตอสูรก็จะเข้าใจแนวทางนี้ได้ดียังไงก็ตามแม้จะไม่ใช่วิถีแบบใหม่หรือว่ามีเนื้อเรื่องที่ซับซ้อนหักมุมทว่ามันก็ยังทำให้เราสนุกได้ผ่านการมุ่งเน้นเรื่องอารมณ์ความผูกพันความคาดหวังและการไม่ยอมแพ้ของกลุ่มตัวเอกการมุ่งเน้นอารมณ์ที่ถ่ายทอดมายังคนดูถือว่าเป็น message หลักที่นำเสนอออกมาได้ดีเริ่มจากการที่เราได้เห็นผลกระทบทางอารมณ์ของเสาหลักที่แสดงออกต่อการจากไปของอุบุยาชิกิคางายะความรู้สึกของการโดนดูถูกที่มีผลกระทบต่อจิตใจของชิโนบุหรือแม้แต่เรื่องราวย้อนอดีตของอาคาสะก็มีแง่มุมที่ทำให้เราเข้าใจและก็เห็นใจได้เช่นกันเราจะเห็นแง่มุมสองด้านของความรักยิ่งรักมากเท่าไหร่เมื่อมันถูกทำลายลงความรักก็แปลเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังที่ไม่มีใครหยุดมันไว้ได้เครื่องจักรสังหารที่ไม่ยอมหยุดและไม่มีใครหยุดได้จนกว่าคนคนนั้นจะเลิกหยุดด้วยตัวเองเมื่อค้นพบสัจธรรมบางอย่างในชีวิตบทสรุปของอาคาสะน่าจะเป็นส่วนที่ผมชอบที่สุดของภาคนี้และเข้าใจว่าน่าจะเป็นความตั้งใจของทีมสร้างที่ต้องการเน้นความสำคัญของตัวละครนี้ด้วยอาคาสะคือตัวละครที่สังหารเรนโงคุเคียวจูโร่เชื่อว่าคนดูทุกคนในตอนนั้นมองว่าตัวละครนี้คือตัวร้ายที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่ภาคศึกรถไฟสู่นิรันดร์และเฝ้ารอโอกาสที่กลุ่มตัวเอกจะได้แก้แค้น แต่ทว่านะครับบทสรุปของตัวละครนี้กับความจริงที่เปิดเผยมันก็ทำเอาผมเกือบน้ำตาไหลในโรงแต่ว่าฮึบเอาไว้เพราะเกรงใจคนนั่งข้างๆครับคือเกือบฮึบไว้ไม่ไหวเหมือนกันเพราะทั้งเข้าใจทั้งสงสารแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นบทสรุปที่ลงตัวในแบบที่ผมโอเคกับแบบนี้นะ message ที่คนแต่งน่าจะอยากสื่อสารกับเราผ่านตัวละครอาคาสะในความเข้าใจของผมก็คือคนร้ายส่วนหนึ่งไม่ได้ร้ายมาตั้งแต่เกิดแต่มันมักจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขากลายเป็นแบบนั้นทางออกก็คือการพยายามเข้าใจและเจาะลึกไปให้ถึงจุดที่เป็นปมของคนคนนั้นให้ได้และช่วยแก้ปัญหาไปด้วยกันเช่นเดียวกับอาคาสะที่เคยกลับตัวกลับใจมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยความช่วยเหลือของอาจารย์ของเขา เซนิสึก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีบทเด่นในภาคนี้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีนต่อสู้ที่ทำออกมาได้เท่จนลืมเซนิสึคนเก่าไปเลย หรือฉากเรียกน้ำตาตอนพูดถึงปู่จ๋า ก็ทำเอาผมต้องฮึบตัวเองอีกรอบไม่งั้นน้ำตาไหลอีก หรือฉากต่อสู้ของชิโนบุก็จะเป็นซีนที่โดดเด่น แตกต่างออกไปด้วยสีสันที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวละครนี้กับคู่ต่อสู้ของเธอครับ ฉากฟาดฟันกันระหว่างชิโนบุกับโดมะสำหรับผมก็เลยยกให้เป็นงานศิลป์ที่สวยงาม แล้วก็ชอบที่สุดของภาคนี้เอาละครับ และนี่ก็จะเป็นความคิดเห็นทั้งหมดของ The Moof หลังดูจบ คุณผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงกับดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขต part ที่ หนึ่ง กันบ้าง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะ เพิ่มเติมสำหรับภาพทั้งหมดในวิดีโอนี้จะมาจากเกม Demon Slayer Kimetsu no Yaiba The Hinokami Chronicle สอง คุณผู้ชมที่ดูจบแล้วและกำลังอิน อยากหาเกมเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรมาเล่นก็จัดเกมนี้ได้นะ ตัวเกมจะเป็นภาคต่อที่ได้รับการปรับปรุงแล้วก็ต่อยอดจากความสำเร็จของภาคแรกดำเนินเนื้อเรื่องหลังจากภาครถไฟสู่นิรันดร์ไปจนจบภาคการสั่งสอนของเสาหลัก gameplay ยังคงเป็นเกมต่อสู้ในสังเวียนแบบ สอง วี สอง ที่แฟนๆ คุ้นเคย แต่ก็จะมีการปรับปรุงระบบการควบคุม แล้วก็เพิ่มท่าไม้ตายประสานแบบ tag team เข้ามา นอกจากนี้ก็ยังมีการเพิ่ม quest รอง แล้วก็เปลี่ยนแผนที่ในโหมดเนื้อเรื่องให้เป็นพื้นที่เปิดกว้างแต่กระทัดรัดทำให้การสำรวจโลกมีความน่าสนใจและก็ลึกซึ้งกว่าเกมดัดแปลงจากอนิเมะทั่วไป Demon Slayer The Hinokami Chronicle สอง จะลงให้กับ Nintendo Switch PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One Xbox Series และก็ พี ซี ครับ คุณผู้ชมที่สนใจและอยาก support The Moof ผมก็ขออนุญาตแปะลิงก์ Affiliate ของ Shopee เอาไว้ให้นะครับ เอาล่ะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ครับกับไอเทมชิ้นนี้ เพราะเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความทนทาน แข็งแรงและก็ความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นแว่นรุ่น Zero Hour สองจุดศูนย์ หรือว่า Waku Waku ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ครบเครื่องเรื่อง ไอ ที ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า ไอ ที ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น พี ซี แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice dot co dot th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟน จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว